Never, but they never done come.
ภาพหนุ่มสาวผู้มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนาและเพศสภาพออกมาชุมนุมเรียกร้องความเป็นธรรม คือเนื้อหาในโฆษณาน้ำอัดลมยี่ห้อดัง หวังชูกระแสสิทธิมนุษยชนเพื่อให้โดนใจหนุ่มสาวยุคใหม่ โดยได้เคนดัล เจนเนอร์นางแบบไฮโซจากตระกูลคาร์เดเชียนมาเป็นตัวละครดำเนินเรื่อง โดยเธอยอมทิ้งงานถ่ายแบบเพื่อร่วมชุมนุม ก่อนจะชนะใจตำรวจที่มาปราบปรามการประท้วงด้วยการยื่นน้ำอัดลมให้ โดยโฆษณาจบลงด้วยเสียงร้องเชียร์ของผู้ชุมนุมประท้วงและรอยยิ้มของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะที่สื่อในเมืองไทยต่างให้ความสนใจกับโฆษณาชิ้นนี้เนื่องจากใช้ถนนวิทยุเป็นสถานที่ถ่ายทำเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่การตอบรับในต่างประเทศกลับเต็มไปด้วยความเห็นแง่ลบ โดยวิจารณ์ว่าเป็นโฆษณาที่นำกระแสการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนมาใช้เป็นเครื่องมือส่งเสริมการค้าอย่างไร้จิตสำนึก ซึ่งชาวเน็ตจับผิดว่าโฆษณาพยายามเลียนแบบภาพถ่ายของเออิชา เอแวนส์หญิงสาวที่ถูกจับกุมระหว่างการชุมนุมต่อต้านความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อปีก่อนและยังเลียนแบบมิวสิกวิดีโอตลกร้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของวง The Chemical Brothers ซึ่งนำเสนอเหตุการณ์ที่ผู้ชุมนุมประท้วงและเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมยุติการเผชิญหน้าแล้วหันมาดื่มน้ำอัดลมร่วมกัน แนวคิดโลกสวยด้วยการใช้น้ำอัดลมเป็นเครื่องมือยุติความรุนแรงจากการปราบปรามการชุมนุมประท้วงเป็นเรื่องชวนหัวที่ชาวเน็ตทั่วโลกนำไปล้อเลียนบนโลกออนไลน์อย่างแพร่หลายเบอร์นิช คิง ลูกสาวของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง สัญลักษณ์แห่งการเรียกร้องสิทธิให้กับชาวแอฟริกันอเมริกัน ทวิตล้อเลียนว่า หากบิดาของเธอล่วงรู้ในพลังของน้ำอัดลม เขาคงไม่ถูกตำรวจจับ ส่วนรายการ Late Night ของพิธีกรเซธ เมเยอร์ส ก็ทำคลิปล้อเลียนด้วยการเปลี่ยนให้ผู้หญิงผิวสีมาเป็นผู้นำน้ำอัดลมไปให้ตำรวจ แต่สิ่งที่ได้รับตอบแทนคือการเรียกกำลังเสริมมาปราบปรามมากขึ้น
We're gonna need backup.
หลังจากปกป้องโฆษณาของตนอยู่หลายวัน ในที่สุดตัวแทนของน้ำอัดลมยี่ห้อดังก็ประกาศยุติการเผยแพร่โฆษณาเจ้าปัญหาในที่สุด โดยแถลงการอธิบายว่าบริษัทต้องการให้เกิดความสามัคคี สันติภาพและความเข้าอกเข้าใจระหว่างมนุษยชาติ แต่เห็นได้ชัดว่าโฆษณาสร้างออกมาอย่างผิดวัตถุประสงค์ บริษัทขออภัยและไม่มีเจตนาจะนำประเด็นสังคมมาถ่ายทอดอย่างผิวเผิน และขอโทษไปยังเคนดัล เจนเนอร์ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้